มีลมหาย
อยากมีผัวฝรั่ง ฉันอยากจะนั่งเครื่องบิน อยากมีอันจะกิน ฉันอยากกินนมปัง อยากมีผัวนิโกร โผล่มาพอดีเชียว
นี่นิโกรยืนจำขลืออยู่นี่
เออ
พอไหวไหม
โอ้ไม่เอาอะ เอ๊ะหน้าเก่านี่วะเนี่ย
ลิง
ฮะ
ลิงจริงๆด้วย
อุ้ย
วิ่งโอ
บาซาเมีย
้ยเจอแล
ไอ้บวง
เจ้อแล้ว
วโอ้โห้
โอ ย หายขาประจำมาอีกแล้ว อุ้
โอ้โหเรียกขาประจำ
ย
หนีไปไหนเล่าเออเอาคิดถึงเนี่ย
โอ้ย หนีสิ
หนีทำไม
กูไม่กูไม่เอาแล้วขาประจำอะตอนนี้กูเอาขาจร
นั่น
ขาจร
การเอาขาจรด้วย
อืมขาจร มายังไงกันเนี่ย
ไอ้ขาจรนี่ได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ไอ้ขาประจำนี่ได้แน่นะ
โอ้ ไม่เอาหรอกกูเบื่อกลิ่นเก่า
นั่น
ต้องเปลี่ยนใหม่กลิ่นใหม่ๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่
เปลี่ยนจริงๆไม่เจอกันแป๊บเดียวไว้ขนเต็มตัวเชียว เขาฮิตไว้ขนแล้วไง
คนมีตังค์นะขนมันดก
ไม่พลิง
นี่ยังไงเนี่ยมายังไงเนี่ย
ฉันดีใจที่สุดในโลกเลย
ทำไม
ฉันนึกจะจะหาแกไม่เจอซะแล้ว
อ้าว
แล้วฉันก็หาแกเจอฉันก็ดีใจสิจะมาตามแกเนี่ย
นี่มาตามโดยเฉพาะเลยอะเหรอ
ก็ใช่สิ
อ้าวมึงมาตามกูทำไม
อ้าว
โอ้แล้วมึงไม่ได้อ่านแล้วว่ากูเขียนจดหมายเขาไว้อะว่ากูเนี่ยมากับเสียเพชร กูมาเป็นเมียเสียเพชร
รู้แล้ว
เออ
อ่านแล้วเข้าใจแล้ว
เออแล้วเข้าใจยังไงอะ
แต่ฉันไม่ยอม
เอาไม่ยอมยังไงอะ
ฉันไม่ให้อ่ะ
อ้าว
ฉันจะเอาของฉันคืนน่ะ
นี่มึงบ้าไปหรือเปล่าฮะปัญญาอ่อนเออ กูมีผัวใหม่แล้วมึงก็อยู่ของมึงไปสิมึงอยากมีใหม่มึงก็มีมึงไปสิเออมึงจะมาเกี่ยวบนเวียนอะไรกับกูนักหนาเนี่ยมาจองเวรจองกรรมอะไรกูไม่เอามึงแล้ว
คุยกันดีๆนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่โมโห ฉันรักแก สิ่งที่เสียแล้วให้มันเสียไปนะไม่พลิงนะ ฉันให้อภัยแก คอยแกกลับบ้านกับฉันพาสมพรกลับบ้าน ไปบวชลูกด้วยกัน
ทำไมไม่มีกูสักคนมึงบวชลูกไม่ได้เหรอฮะมึงเก็บความรักของมึงไว้เหอะกูไม่ต้องการอะไรความรักไอ้ผัวจนๆอย่างมึงอ่ะมึงมีปัญญาไหมเนี่ยผัวใหม่กูเนี่ยแพร่ไปหมดเนี่ยเห็นไหมโอ้ยทั้งเพชรทั้งทองเอามากองไว้ให้มึงสิฮะ มีอะไรบ้าง อดมืออิ่มมือเฮ้ยสุกสุกดิบดิบฮะลมลุกคุกคลานพอทีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมึงกับกูจบแล้วก็ออกจากบ้านนี้ไปด้วย บ้านนี้มันบ้านเสียเพชรเขานะเว้ย
ฉันไม่ไปไหนหรอก ให้ฉันอยู่ในคนก็ได้
นั่น
ฉันยังไม่อยากกลับ
อะไรมึงจะมาอยู่ยังไงบ้านเดียวสองผัวเลยล่ะ
อยู่แบบผัวน้อยผัวหลวงสิ
อะไรเวลากูจะเข้านอนกูจะให้ใครนอนก็กูก่อนแล้ว
เออ
ไอ้คนไหนอาบน้ำไวให้ไปก่อน นี่
แย่งกันตายเลยมั้ง
รีสอร์ทเขาว่างเต็มเลย
โอ้โหนี่มึงมึงยังไงกันเนี่ยฮะมึงจะมาอยู่ไม่ได้เอ๊ะไอ้นี่เนี่ยพูดไม่รู้ภาษาคนซะแล้ว
ฉันขอร้องให้ฉันอยู่ด้วยคนนะให้อยู่ใกล้ลูกใกล้เมียให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอมทำทุกอย่าง
เนี่ยไอ้พวงเดี๋ยวกูด่าเจ็ดวันไม่ซ้ำเลยนะเดี๋ยวไฟแลบแป๊บๆเลยนะกูบอกให้มึงไป
ไม่ไป
ไอ้ไอ้ชิป
เอาไงเอากันสิ
กูจะของขึ้นแล้ว
ไม่ไปหรอก
โมโห
ตามมาถึงขนาดนี้แล้ว เสียกลับไปมือเปล่าฉันยอมแล้ว
ชี้ชายคอ นี่มึงงอมันควายมึงได้ยิน นะกูลาย ฮะละไม่เล่า
โอ้โห
นี่แหละ
เออเนี่ย
ติดใจตรงฮื้อนี่แหละ
อ๋อ
กูไม่ยอมกลับ รับผัวเก่า มึงมันงี่เง่า งองอ หรือมึงจะอยู่ ให้กูขยำ ประเดียวด่าซ้ำไอ้โศก วิ่งไล่ขับ จับหัวโคกและอีตรงเนื้อโคกขึ้นโคก เดี๋ยวจับหัวโคกให้กะโหลกมึงคลอนเลิกแล้วให้มึงนอนหัวโนหัวโน
โอ้โห หัวโนเลย
ต้องให้กูขึ้นเดี๋ยวแต่มึง
คนโง่ไม่เป็นอะไร แค่หัวใจมันหล่น ยังดีกว่าคนร้อนรนตอแหล
โอ้ยเต็มหูเลย
เขาเรียกร้อนรนเนี่ย โง่ไม่เป็นอะไร แค่หัวใจมันหล่น ยังดีกว่าร้อนรนตอแหล
เรื่องกู
ถ้าตอแหลเบอร์นี้ใครที่แน่ๆถ้าตอแหลเบอร์นี้ไอ้ที่แน่ๆแก้วตา ตอแหลคลองโลก
โอ้โห
อันนี้ชมนะเนี่ยเจ๊
ชมอะไรนะอืม
อ้าว เอออ้าวชมเนี่ย
อืม คลองโลก
เอออ้าว
ตั้งแต่สาวยันแก่ก็ตอแหลอยู่งี้แหละกู จะไม่คลองได้ยังไง
มันติดเป็นกระแสเลือดแล้ว
เออ แต่ไม่ได้อีตอแหลเนี่ยไม่ได้ต้องต้องคุยกันก่อนอืม
เอาไง
เสีย สมควรจะ สวายมันดาประจานอยู่ป่ะไม่รู้เนี่ย
อยู่
เสียสมควรจะ สวายมันดาประจาน นี่มันทำให้ฉัน เจ็บใจ ต้องให้มันถูกปรับ จับมันไป แล้วจับฮัลมันใส่ฮัลลามโซ
หัวหมอด้วยนะเนี่ย
เออ เสียนะเว้ยงานเสียเสียสมควรนะเว้ย
เจ๊เสียมาจับกันเจ๊เจ้าภาพฉันจับแก
เออ
จับแก้วตาเอาไปแล่อะไรไปล่อ
เฮ้ย
เสียควรอยู่ไหน ยังสนใจไม่หนอ มาเอาเบียร์แล้วมาล่อกันสักโหล
แหมแหม
ระวังเจยุพินนั้น จะเอามีดฟันหน้า
อุ้ย
ระวังเมียเขาจะมาแล้วจะมอ
<laughs>
มาแล้ว
มาแล้วครับ
เสีย
นี่แกด้วย
เสีย
สมควรคืนนี้ถ้าอยากจะมีเมียน้อย
มาแล้ว โอ
โอ้้แบงค์ห้าร้อยด้วยโอ้
แบงค์
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ห้าร้อยเลย
ค่ะ
โอ
เสีย้แค่สิบร้อยนะไม่เท่าไรเพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีกห้า
โอ้โห
แก้วตาเรียกหา
ขอบคุณค่ะ
เออ
เสียสมควรก็มาให้
เออ
เออ
คนนี้จริงใจไม่จริงโจ
โอ้
อ่าจริงใจ
เขาโจอยู่แล้ว
คนจริงให้จริงครับนี่ฮะ
เรื่องรวยนี่เขารวยแน่
นี่
ขอบคุณเจ๊เจ๊ร้องดีว่ะกูได้ด้วย
<laughs> สมควรแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะเสีย
ขอบคุณเสียสมควรครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
เขาเขารวยอยู่แล้ว
เขารวยอยู่แล้วก็
เออ
ใจดีอยู่แล้ว
ก็ขอให้เขารวยไปอีกเยอะ
โอ้สาธุ
สาธุขอบคุณ
ๆ
ครับ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณ เสียสมควรแล้วก็เจยุพิน
ยุพินนะ
เออ
เจยุพินก็ขอให้ มีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ
รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกเยอะ
โอ
ปี
ๆกิ้จการก้าวหน้า
ครับ
ค่ะให้มั่งมีสีสุขค่ะแก้บนเสร็จแล้วก็ขอให้รับบุญกุศล
อ่า
ปีหน้าแก้แก้ใหม่
แก้ใหม่
อ่า
<laughs> หาสวายมาใหม่อย่าลืมเหน็บเอาแก้วตามาอีกคนหนึ่งนะ
แหม พูดดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวมาเอากับผมต่อนี่
ว้ายไม่เอาละมึงอะกูเบื่อ
นี่จะมาบังคับ จะมาจับหัวโขก โขกไปที่โคกจอมขวัญ
ถูกต้อง
ถ้าโคกนูนโคกนอกผมจะโขกให้นานจะโขกซะให้โขกบานกลวงโบ มองเห็นโคกกระแพก เลยกระแทกลิ้วพรวด
อุ้ย
ทิ่มให้มิดหัวขวดลิโพ
โอ้โห
ลิโพ สองนิ้วสู้ตาย สัญลักษณ์ของลิโพ โอ้โห
แม่อ้วนว่าแข่งจะแทงคอ
เออ
ยังมึงนะไม่ กระดก ทองแดง
ดูถูก
นั่นดูถูกเลย
ไอ้ขนาดกูท้ามึงยังไม่กล้าจะแทงเดี๋ยวมึงก็
เฮ้ เฮ้ เฮ้
หมดแรงฮาตาโร
เฮ้ เฮ้ โอ้โห
กูรู้ดีแล้วมึงไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่แล้ว
และ แรงไม่ค่อยมีไง
หายก็เลยลิเกทุกคืนเดียวแรงที่ไหนมา
<laughs> เออเนอะ
เออ
เออดูถูกหาแรงไม่ค่อยมี ของใคร
เบอร์หนึ่งคนนั้นก็คือฉันคนนี้ถ้าเบอร์หนึ่ง คนนั้นคือฉันคนนี้ ขอการันตีแก้วตา แก้วตาน่ะแจ่มแจ้งถ้าแดงจ้า เหมือนแตงโมจินตลาแดงโล
โอ้โหแดงโล่
ก เดี๋ยวกินให้เรียบ
เออ
เฮ้ยเหยียบให้เล็ด
แน่
แล้วตบเสียด้วยเม็ดแตงโม
โอ้โห เม็ดแตงโมเลยเหรอเล่นเม็ดแตงโม โอ้เขาใครเขาก็ฟังออกเรื่องเม็ดแตงโม แม่
แม่แตงกิโล โท มาต่อคารม แม่แตง ใส่ล้มน้ำแรง
โอ้โห
ว่าไส้กูล้มไป
ไส้เออไส้ล้มแล้วก็ไม่น่ากินนะ
ดูถูกของกูตันตึกไว้
<laughs> ขาด
แม่แตงกิโล มาต่อคารม แม่แตงใส่ล้มน้ำแรง
นั่นนะเด็ก
มาคุยว่าเม็ดโต โถเท่าเม็ดแตง
<laughs>
มาคุยเม็ดโตโถเท่าเม็ดแตง
อ่า
ระวังเม็ดจะแหว่งจะโว เม็ดแตงจินตลา มาแรง ไอ้วาย สีแดงตอร์ปิโด
โอ้โห พันจินตลาเจอตอร์ปิโด
พ่ายวิ่ง
ว้ายว้าย
ไม่กลับตาย
เฮ้ย
เสียง
เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นฮะ
เอะอะ โวยวายเฮียเพชรเห็นเข้า
เอ้า ไอ้พวง นี่มึงมาถึงบ้านกูเลยไงเนี่ย
ไอ้สารเลว
เออ
ไอ้แมวขโมยขโมยเมียกูมากูจะฆ่ามึง
อ๋อจะฆ่ากูเหรอมึงคิดมันจะฆ่ากูยังไงไอ้พวงมึงไอ้
ต่อว่า